ขนมขนม อันนี้หมดแล้วหมดทุกวันไหม
ทุกวันนี่นี่ทำขายตอนบ่ายตอนเช้าหมด
อ๋อ เช้าหมด
ที่เช้าทำไม่ทัน
ไอ้ไอ้ไม้ขายอะไร
ก็เนี่ยเลยขายด้วยกันเนี่ย
อ๋อขายด้วยกัน น้ำหมดประมาณกี่กี่ขวด ได้กี่แก้วต่อวัน ต่อครั้ง
เมื่อวานสองร้อยกว่า
สองร้อยกว่าแก้ว
ไม่ สองร้อยกว่าบาทสามร้อยแล้วแต่
<laughs> นึกว่า อ๋อ
มันร้านน้ำมันมีทุกร้าน
เออ นึกว่าสองร้อยแก้วโอ้
แต่เราอาศัยขายขายแซนด์วิชแล้วก็มีน้ำก็เออลูกค้าบางคนเขาก็ซื้อ ทั้งสอง น้ำมันมีทุกเกือบทุกร้าน
เออก็แดดเออว่าแดดมันร้อนด้วยเนาะ คนก็กินแต่เด็กมันก็มีเป็นพันคนมันก็แบ่งสรรกัน
อืมก็แบ่งไม่ค้า
แบ่งรายได้กันไป ก็เรียกอะไร
ใช่
แบ่งการตลาดกันไป เขาบ้างเราบ้าง ไปเลย กระเทยขายน้ำ เฮ้ย <laughs> แล้วเป็นเล เลนักเรียนปห้าป่ะ
เด็กเอ้า เด็กบางคนเขาก็
เออ
เห็นแล้วเขาก็เอ๊ะเอ๊ะอะไร
<laughs>
บางคนก็ติด
เออ มันเล่นกับเด็กมันก็สนุกสนานมันก็เออ มันจะได้คุ้นเคยเราเร็วๆ เออ เล่นกับมัน
ไปตอนแรกร้อยห้าสิบ
อืม
ไปไปยอดเริ่มเพิ่มเพิ่ม
เออ
เพราะว่าเด็กเด็กมันจะนี่ไง
เดี๋ยวมันก็จะชวนเพื่อนมันไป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 ซื้อกับฉันพี่คนนั้น
เด็กมันจะปากต่อปาก
เออพี่คนนั้นปากแดง <laughs> เออ
สามโมงแล้วมั้ง
เกือบแล้ว
ไปถึงก็พอดีได้ขาย
เออ
อันนี้ไก่ป๊อบเยอะด้วย
ไปแล้ว เออ
อ่า
ไปแล้วขายน้ำโรงเรียน